สวัสดีค่ะ บอนสีบ้านวิวคิดนะคะ วันนี้มาพาชมสวนตอนเย็นๆนะคะ ช่วงนี้เป็นมีฝนตกนะคะ ก็เลยแบบต้นไม้สดชื่น บอนสีสดชื่นนะคะ นะคะ บ้านวิวคิดนะคะ อยู่ที่พิกัดอยู่ที่ บ้านหนองบัวหลวง ตำบลแร่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครนะคะ เป็น ร้านเล็กๆนะคะ ตอนแรกก็ปลูกไว้ ชมเล่น ปลูกไปปลูกมาติดใจค่ะ ชอบ ก็เลยขยายออกไปเรื่อยๆ ตอนนี้มี พอที่จะแบ่งปันนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาแวะเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะคะ ร้านจะเปิดทุกบ่ายวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ หรือถ้าใครสนใจก็ ทักแชทมาสอบถามได้นะคะ เฟซบุ๊ก จิราพรศรีสร้อยนะคะ นี้เสน่ห์จันโกเมนนะคะ เสน่ห์จันโกเมนตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะคะ นี่คือฮกหลงนะคะ กัดสีชมพูสวยๆค่ะ ปีกกินนารี ตอนนี้ปีกกินนารีเพิ่งแทงหน่อนะคะ เพิ่งแทงใบใหม่ก็เลยยังมีแค่ใบสองใบยังไม่สวยเท่าไหร่ เมื่อไหร่ที่เขามีเต็มกระถางจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ สวยมากค่ะ ปีกกินนารี เนี่ยค่ะ ใบสีแดงเข้ม อันนี้เขามีกระถางละ ใบสองใบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเงากวนอูนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นฤดูหนาว ก็เลยทิ้งใบลงหัวไปนะคะ เพราะว่าเลี้ยงแบบบ้านๆแบบธรรมชาติเลยนะคะ จะเป็นเดหลีนะคะกำลังออกดอก ตัวนี้จะเป็น ตระกูลออมนะคะ ออมเงิน ออมทอง ออมนาคนะคะ กวักมรกต สวยมาก ไม้ด่างเราก็มีนะคะ มีอย่างละต้นสองต้นนะคะ แก้วหน้าม้าโบราณ แก้วหน้าม้า หรือว่า แก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบญจรงค์นะคะ จุลพล หนุมาน นั่งขัดสมาธินะคะ เหลืองบุษราคำ กวนอิม กินรีนะคะ หนุมานออกศึกค่ะ มันจะเป็นบอนเจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเพิ่ง เพิ่งแยกหน่อมาปลูกใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวนหน้าบ้านนะคะ เป็นสวนเล็กๆหน้าบ้าน นี่ค่ะ ก็จะมีข้างบ้านอีกนะคะ นิดหน่อย นะคะ ตัวนี้จะเป็นบอนบ้านๆนะคะ เป็นบอนที่ เป็นบอนที่ เอ่อ แม่ค้าปลูก ที่บ้านวิวคิดนะคะ บ้านวิวคิดปลูกตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ฝึกเลี้ยงบอนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเลี้ยงตัวไหนนะ เห็นเขาขายก็สั่งหัวมาปลูก จากนั้นเราก็ปลูกไว้ตลอดเลยนะคะ ใบใหญ่แข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ลำก้านแข็งแรงมากนะคะ ค่ะ ให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ เวลาปลูกไว้แล้วก็ทำให้เราแบบมานั่งชิล นั่งมองสบายๆนะคะ ช่วงนี้โควิดเยอะ ก็ไม่ไปไหนละค่ะ เฝ้าแต่สวนบอนนี่ละค่ะ มีความสุขไม่ต้องคิดมากนะคะ มานั่งชมบอน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักไปที่ เฟซบุ๊ก ศิลาพรศรีสร้อยนะคะ บอนสีบ้านวิวคิดค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง หก เก้า สี่ เก้า แปด นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บอนสีบ้านวิวคิดด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ